มากับสูตรใหม่นะครับเป็นโกคอลลาเจนนะคือหลายหลายทีเนี่ยเราได้ยินลูกค้าบ่นบอกว่าโอ้โหคุณเชนเนี่ยทำให้คุณป้าเดือดร้อนแล้วก็เดือดร้อนยังไง ตื่นเช้ามาต้องกินกระป๋องทองกลางวันต้องกินกระป๋องแดงเจาะจงเรื่องผิว ตอนเย็นกินกระป๋องเงินเจาะจงเรื่องแคลเซียมข้อนะฮะแล้วบางทีท้องว่างก็ต้องกินคอลลาเจนแบบเม็ดกลูต้าแบบเม็ดให้ผิวกระจ่างใสเราก็เลยรวมทุกจักรวาลครับใส่เข้าไปในกระป๋องนี้แล้วคือได้ไตรเปปไทด์เนี่ยจากคอลลาจิเดิมนะฮะวิตามินซีจากเกาหลีนะฮะส่วนของ H คอลลาเจนแล้วก็ตัว silver ก็มี type 2ที่สำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็ตัวคอลลาเจนที่เป็นแบบเม็ดเนี่ย ceramide จากข้าวเนี่ยก็อยู่ในกระป๋องนี้แล้วนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ้ยป้าไม่ได้อยากได้กระดูกนะป้าอยากได้ผิว บางคนบอกว่าป้าอยากได้ผิวอยากได้กระดูกด้วย บางคนบอกว่าไม่อยากได้ผิวอยากได้กระดูกเราเลยแก้ปัญหาใส่เข้าไปในกระป๋องนี้เลย
รวมไปเลย
ถูกต้องแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัวที่เพิ่มเข้ามาคือไดเปปไทด์นะฮะหลายคนบอกว่าเอ้ยฉันเป็นกูรูเรื่องคอลลาเจนสมัยนี้ต้องไดเปปไทด์อันนี้ยอมรับครับแต่ว่าการจะชงให้ไดเปปไทด์ไม่เหม็นคาวและไม่เหลืองเนี่ยมันยากมากแต่ของเราเนี่ยถือว่าเป็นสูตรเดียวนะครับที่ยังได้เป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยทำให้เป็น
ยากยาก
number one brand เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ไปดูผู้ใช้จริงแล้วกันคือจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้กินตั้งแต่อายุ 15 ถึง 70 เลยนะฮะแต่ว่าวันนี้เอาคุณเจี๊ยบในวัย 52 ปีมาให้ดูคือคุณเจี๊ยบเนี่ยเขาก็อยู่ออฟฟิศมาตลอดนะครับแล้วก็เป็นคนที่หมองคล้ำเพราะว่าโดนแอร์เยอะโดนแดดเยอะอะไรเวลาขับรถไปทำงาน แต่ลูกเนี่ยคือโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วลูกก็บอกว่าแม่ลางานหน่อยนะใช้กฎลาพักร้อนหน่อยพาไปเที่ยวหน่อยนะครับแต่แม่ก็เที่ยวไม่ไหว เลยมากินโกคอลลาเจนครับทุกวันนี้ครับเข้าไป backpack นะกางเต็นท์แล้วก็ล่าสุดเนี่ยส่งภาพบรรยากาศมาคือไปพายเรือคายักกับลูกนะฮะถ่ายรูปกับสามีเนี่ยสามีคือใกล้ไซยิดแล้ว แต่เจี๊ยบเด็กลงเด็กลงสามีก็น้อยใจครับนึกว่า ภาพยนตร์เรื่องเบนจามินบัตตันนะ
ย้อนวัย
คือภรรยาเด็กลงแต่ว่าสามีก็ตามวัยนะเพราะฉะนั้นครับก็เชิญชวนมากินโกคอลลาเจนตัวนี้นะครับ